คำเตือน ทางช่องจะทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ สูตรใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่ของเรานะคะ สูตรเก่าลงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่ก็เข้าตรงๆนะคะ65ของเรา6556หรือเปล่าเนาะอ่ะ ใครที่ติดตามก็จะรู้นะคะ บางท่านนะเห็น เราไม่ชอบนะคะก็ ผ่านนะคะ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะสูตรกะ มีเข่ามีรูดเด้องวดเข่างวดรูดเนาะท่านผู้ชม อ่ะ ก็ขออภัยนะคะ มาลงให้ช้านะคะ ปกติหวยเข้าก็ลงต่องวดเลยนะคะ พอดีก็ได้ลงของยายก่อนนะคะ แล้วก็ ปู่จอม ปลวกเนาะ อ่ะที่ลงไปนะคะ ส่วนนี้มาแปลกมาก มาแปลกจริงๆ แต่ว่าเอาตามสูตรจริงๆนะคะท่านผู้ชมเอาตามสูตรนะคะ สูตรยกยอดก็ว่าได้นะแต่เป็นสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ แอดให้ชื่อ <coughs> สูตรเดิมสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็ ไปดูย้อนหลังนะคะ ก็เข้านะคะเนาะ อ่ะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มาดูกันงวดนี้นะคะ ตัวเลขมาตัวเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมก็ ลงตามสูตรนะ อ่ะ มี5มี5มี6มี4มี7เลขตัวเดิมนะคะ มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมมีแค่นี้ตัวเลขนะคะ ใครที่ชอบเบิ้ลนะคะ สูตรนี้นะคะที่ชนกันก็จะมี55แล้วก็66นะคะ ชนนะคะที่ชนใครชอบเบิ้ลฟังนี้เลย นะเพราะว่าตัวเลขมาน้อยเลยนะ งวดก่อน ตามสูตรนะคะก็คือตัวเลขมาแบบนี้นะ เราจะมาจับกันนะคะ ก็จะมี56ตัวเดิมนะคะ54 57นะคะ รอบนี้เราจะมาจับกลับด้วยนะคะจับตามหลักเลยนะคะมี5มี6เอา6ก่อนนะคะก็จะมี64 65เรียงให้นะคะนี่67นะคะ หลัก4เอาก็ตัวเดิมแหละเนาะ มันก็จะชนกัน เดี๋ยวนะ ก็ไม่ชน หลัก5หลัก6หลัก4 4 5 4 6 4 7 4 7ไม่ชนนะคะ ลงมา4 7หลัก7ก็จะมี74 76 75นี่คือเรามาจับให้แล้วนะคะก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเลขหลักของเราคือ5นะคะใครที่ไม่ชอบเลขตัวเดิมก็เปลี่ยนไปเป็น54หรือว่า57แบบนั้นก็ได้นะคะเดี๋ยว แต่ แอดชอบเลขตัวฐานมากกว่านะคะ คือชอบ2ชุดนี้นี่ ชอบเลขฐานนะคะ แต่ว่าก็ระวังเบิ้ลหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่า ถ้าใครไม่ชอบในสูตรนะคะก็ สังเกตวันที่มาแปลก เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ สูตรมาตัวเดิมค่ะสูตรมาตัวเดิม สูตรมาตัวเดิมลุ้นกันว่าจะออกมายังไงนะคะ ลุ้นกัน ตามความชอบของแอดเองนะคะ เลขจะไม่ ถ้าไม่ไกลกันก็ออกตัวเดิม นี่ แต่ให้แอดชอบสองชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนิดหน่อยเบิ้ลนะคะ เบิ้ลอีกแล้ว ซื้อง่ายขายคล่อง <laughs> ค่ะท่านผู้ชมคะใครชอบสูตรนี้ก็ตามนะคะตัวเลขมาแบบนี้จริงๆ <laughs> มาแค่นี้แหละมันมี4ตัว <laughs> ถ้าใครเห็นสูตรแล้วก็จะเอ้า จริงเหรอแอด ก็มาแบบนี้จริงๆนะคะมันชน <laughs> สูตรใหม่นะคะใครชอบก็ตามนะคะใครชอบตามแอดเรก็ตาม เอ้าทำไม64เรามี2อ่ะ <laughs> มัน ตามจริงแล้วต้อง65นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันชนกันไง ตามจริงแล้วเดี๋ยวนะ6 6 4 6 5 6 7เนาะมันจะชนกันนะคะ อาจจะเป็นปริศนาก็ได้นะท่านผู้ชม ตามจริงแล้วเราก็ไปกลับเอานะคะไปกลับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะคะ ชุดนี้นะคะบนล่างบนล่างนะคะบนล่างรวมกัน บางท่านบอกว่าเจาะให้หน่อย อยากบอกว่าตัวเดิมอ่ะ <laughs> เบิ้ลท่านผู้ชม ระวังให้หน่อยเอาจริงๆเพราะว่าสูตรนี้มาเลขไม่ไปไหนอะค่ะท่านผู้ชมเลขไม่ไปไหนนะฮะ หรือว่าใครชอบ0นะฮะ ระวัง05ให้หน่อยก็ดีอันนี้ถือว่าเป็นตัวกัน ของแถมนะคะของแถม ไม่อยากจะให้เลย ให้กันไว้นะคะ05 05นี้ <coughs> เผื่อล่างนะ เผื่อล่าง ชอบก็ตาม นะคะ ไม่ชอบก็ ผ่านนะคะ อันนี้กันล่างให้ บุญดวงวาสนานำพานะ ไม่รู้จะเป็นยังไงรอผลนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาชมนะคะสูตรเดิมสูตรใหม่นะคะชอบสูตรคุณยายก็ไปตามนะคะดูนะคะว่าตรงกันกับแอดไหมแอดลงไปในแอดลืมนะ ท่านผู้ชมจำไม่ค่อยได้นะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอให้มีโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ